สวัสดีครับมาดูผลหุ้นไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ผมยืนใช้ล่าง 1 เป็นหลักนะครับ มันมี 2 รอบคือไต้หวันกับเกาหลีเดี๋ยวมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ ไต้หวันเกาหลีเลขวันจันทร์นะครับ เลข 85 นะครับ ก็คือรูด 61 ถึง 85 ถึง 9909 ก็ตามในไลน์กลุ่มนั่นนะครับ พอมองเห็นนะครับ 85 เนี่ยนะครับ คู่ไต้หวันและเกาหลีนะครับวันที่ 14 2 ตัวล่างนะครับ เลข 85 รูดนะครับ ก็คือ 85 บวก 24 ได้ 09 นะครับ 85 ลบ 24 ได้ 61 นะครับเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่บางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ ตัว 2 ตัวหรือยังไงก็ได้ แต่อย่าตัดตัวที่มันถูกออกนะครับ ก็ ถูกไต้หวันนะครับ ไต้หวันปิด 2 ตัวล่างที่ 64 นะครับ ส่วนถ้าท่านที่จะตามในไลน์กลุ่มทุกวันก็ปีละ 600 บาทนะครับ รออ่านเฉพาะช่วงที่ถูกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไลน์ดีกว่านะครับ มันมี 2 รอบต้องแนะนำตามนี้นะครับ ถูกไต้หวันคือหยุดนะครับ ไม่ถูกทบมาที่เกาหลีลักษณะนี้นะครับ ลองไปบวกลบดูเองนะครับ ส่วนท่านที่ใช้ในเว็บที่จ่าย9 4 95 ยอดถูกก็จะได้เยอะมากกว่านี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แนะนำและเริ่มได้นะครับ มีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่า ยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับถ้าถูกทุกวันก็คือผมโกหก ยังไงก็ต้องมีวันที่หลุดครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดก็คือหยุดก่อน 1 วันรอให้เลขมันเข้าแล้วค่อยไปอัดครับ อัดช่วงที่มันถูกครับ มันมีโอกาสถูกสูงคือมันได้กำไรเยอะครับ แต่ว่าถ้า มันหลุดวันหนึ่งแล้ว ถ้ามาอัดวันต่อมาเงี้ยมันอาจจะมีแนวโน้มหลุดได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เต็มที่จะหลุดแค่ประมาณ 3 วันจะมีนานๆทีนึงครับ ปีนึง2ครั้ง2หรือ 3 ครั้งแค่นั้นครับ ส่วนบางท่านก็จะพอเก็งออก บางที2แล้วก็จะอัดรอไว้เลยแบบนี้ก็มีครับ นะครับ ผมก็แนะนำได้แค่นี้นะครับ ปลอดภัยสุดคือหยุดก่อนนะครับ เพราะว่าหลุด1วันมันอาจจะหลุด2วันได้ครับ นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วันพุธกับวันพฤหัสจะลงให้ครบทั้ง4ชุดนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้จีนลงให้3วันนะครับอังคารพุธพฤหัสนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลตัวอื่นๆของวันต่อไปอื่นอีกต่อไปนะครับ